สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วุ้นวิ้ง Channel นะคะ ร้านอยู่ใต้สหกรณ์ออมทรัพย์ กฟล ฐานทัพเรือสัตหีบนะคะ ร้านเราขายวุ้นกะทินะคะ สวยๆน่ารักนะคะ วันนี้ทางร้านได้ออเดอร์วุ้นน้องหมี มาสองปอนด์ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะคะ เราใช้น้องหมีสีชมพู อ่า น้องหมีเนี่ย เขากินขนมเยอะ จนเขาอิ่ม แล้วเขาก็หลับบนกองขนมนะคะ ดูสิคะวุ้นน่ารักมากเลย คุกกี้เยอะแยะไปหมดเลย พวกพิมพ์วุ้นลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ Shopee พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เทฐาน ก็เป็นวุ้นกะทิกะทิเหมือนกันนะคะ รอให้วุ้นหายร้อนก่อนนะคะ เราค่อยเทนะ เทฐานแล้วก็เราค่อยจัดการวางขนมที่เหลือ แหม วางลงไปเลยตามจินตนาการของเรา ใส่รูปหัวใจหน่อยนะคะ เพื่อให้มีอะไรอะไรหน่อย อืม ขนมเยอะมากเลย คุกกี้อิมพีเรียลต้องมาแล้วนะคะ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะคะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วยนะคะ สปอนเซอร์ต้องมาแล้วนะคะ วางขนมได้ตามจินตนาการของของเราเลยนะ
I look at you and it's easy to see you are that someone I've been trying to meet. I got your number,
เห็นไหมมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย
Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met, jumping in the pool.
โอ้ยน่าอิจฉาน้องหมีมากเลยอ่ะ ขนมเต็มไปหมดเลย กินเท่าไหร่ก็อ้วนเท่านี้นะ เอ๊ะ จะวางตรงไหนดีล่ะ งงไปหมดแล้วนี่ อ๋อ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจ เอาชิ้นนี้ดีกว่า ร้านเราเน้นเรื่องความสะอาดนะคะ เวลาลูกค้าสั่งวุ้นเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความสะอาดเลยนะคะ แหม อันนี้ก็เสร็จแล้ว วางเสร็จแล้วเราก็ลงวุ้นกาวอีกรอบนึง เพื่อยึดขนมต่างๆให้ติดกันนะ เวลาส่งมอบลูกค้าขนมจะได้ไม่ร่วงลงมานะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว สองปอนด์นะ ปอนด์ละ สองร้อยเก้าสิบเก้า เอง ราคาน่ารักน่ารักนะลูกค้า อืม เนื้อวุ้น หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาเบาๆ จับต้องได้ เป็นไงน่ารักปะล่ะ อ่า อันนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดฝากันฝุ่นเข้าให้เรียบร้อยนะคะ ผูกโบน่ารักน่ารักนะคะ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องวุ้นวิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ